มาเลยนะคะ งานแรกมาต้องซ่อมนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดอะไรอย่างงี้เนาะทำงานกับสิ่งนี้โอ้ยอุ้ยเพื่อนทุกคนดูดิโมเดลมันสวยมากเลยอะมันโอเคมากเลยว่ะว้าวทุกคนเอาดิเอาป่ะเราเพลงโคตรมันอะไหนดูสิเฮ้ยหนูชอบว่ะมันเป็นโมเดลที่โอเคมากเลยแบบมันทำมาดีอะตรงนี้กดโฮเพื่อย้ายนะคะอ๋อต้องเอาน็อตออกมาฟินจัดเลยถอดทุกชิ้นจริงๆทุกคนเฮ้ยแต่แบบทุกคนดูดิคือชิ้นส่วนมันลอยเว้ยตอนนี้เขาบอกว่ามีเขาแยกให้นะว่ามีชิ้นส่วนไหนที่มันพังแล้วก็ชิ้นส่วนไหนที่มันสกปรกแล้วก็ชิ้นส่วนไหนที่มันยังดีอยู่ใช่ไหมคลีนโอ้ มันเอาชิ้นส่วนที่ต้องโอ้ โอ้ ทุกคน คือมันแยกชิ้นส่วนเนี่ยว่าส่วนไหนคือแบบสกปรกแล้วก็ย้ายมาโต๊ะนี้เลยเฮ้ยรู้สึกดีมากเหมือนแบบทำโมเดลเลยอะอันนี้